สวัสดีครับ พบกับผมเซลล์อั๋นครับพี่ๆวันนี้นะครับน้องจะพามาแนะนำนะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับหรือรถครอบครัวนะครับมาในรุ่นของ Mitsubishi Pajero นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับรุ่น จี ที Premium นะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับพี่ๆราคาขายนะครับตั้งอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซื้อสดราคานี้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ประวัตินะครับเป็นรถเกรด A นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ ว่าแต่ละจุดนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่โครงสร้างนะครับนี่กระจังหน้านะครับ ด้านบนเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะพี่ๆนะตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นคิ้วขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับรถเป็นรถเกรด A นะครับพี่ๆรถไม่เคยทำสีนะครับพี่ๆมาเช็คดูก่อนได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นสีเดิมๆนะครับ สีเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมพี่ๆดูนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เสียงแน่นแน่นอนนะครับนี่ซ้ายขวาเช็คมาให้แล้วนะครับ ประวัติรถเป็นรถเกรด A เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับขับสองนะครับ ตรวจสอบให้แล้วนะ ไม่มีนะครับ ไม่มีควันไหลออกมานะพี่ๆนะรถเนี่ยทุกคันเรานะครับ ดูแลเหมือนกันหมดเหมือนที่ผมแจ้งตลอดนะครับ ว่าเป็นรถหมดสัญญานะครับ ที่เราดูแลศูนย์บริการตลอดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะตรงตลอดนะครับแม็กมากับรถเลยครับพี่ๆมาจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ได้ยางดันลอปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทั้ง สี่ เส้นนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมนะครับ มือเปิดนะครับ ประตูนะครับ เป็นโครเมียม เป็นมือเปิดอัตโนมัติ หรือมือเปิดอัจฉริยะนะพี่ๆนะ กระจกมองข้างนะครับนิดนึงมีระบบ blind spot นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ระวังรถด้านข้างนั่นเองนะครับ ดูภายในครับพี่ๆภายในเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ รวมไปถึงนะครับ ประตูท้ายด้วยก็เป็นเปิดไฟฟ้านะครับนี่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับพี่ๆนี่ ระบบ push start นะครับกันชนนะครับ ระบบกันลื่นนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับพี่ๆเลขไมล์แท้ศูนย์แน่นอนนะครับ หนึ่งแสนแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ วิทยุนะครับ touch screen สิบคูณสิบสอง นิ้วนะครับ แอร์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบรกมือนะครับ ที่วางแก้วนะครับดูในเล่มนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับ จด หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กุญแจมีให้ สอง ดอกนะครับ ทุกคันเลยนะครับ นี่ห้องโดยสารนะพี่นะ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ มีหน้าจอนะ หน้าจอนะครับ หน้าจอ แล้วก็ในส่วนของแอร์ด้านหลังแยกให้นะครับเบาะด้านหลังพับได้นะพี่ๆนะพับได้แบบนี้เลย นะครับเหมือนกันหมดเลยนะรถเจ็ดที่นั่งนะครับนี่เวลาพับเวลาขึ้นไป นะครับหรือเวลาขนของก็พับลงได้ทั้งสองแถวนะครับ สนใจมาดูตัวจริงได้เลยพี่ๆรถนะครับนี่จอดอยู่ทุกวันแล้วนะครับที่นี่เลยสาขาเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ด นะครับหนองแขมกรุงเทพนะครับนี่ ด้านหลังนะครับมีกล้องมองหลังครับพี่ๆนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับเวลาเราถอย นะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับนี่ไฟฟ้า ตรวจสอบให้แล้วพี่ๆด้านหลังก็ไม่มีรอยแกะเลยนะนะครับ เป็นน็อตเดิมๆนะพี่ๆนะ ไม่มีโดนชนท้ายหรือถอยชนมาแน่นอนนะครับ มาดูตัวจริงกันเลยพี่ๆนะติดต่อสอบถามนะครับโทรด่วนเข้าหาน้องได้เลยนะครับทุกวันทุกเวลา นะครับหรือมาดูรถก็ได้ทุกวันเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ รถเจ็ดที่นั่งนะครับในรุ่น Mitsubishi Pajero นะครับ Sport สองจุดสี่ GT Premium นะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับโทรหาเซลวันได้เลยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย